สวัสดีครับ The Division 2 ตอนที่ 7 ครับผมกับภารกิจ Space Administration นะครับ HQ การส่ง ISAC ขึ้นไปกับดาวเทียมนะครับผมให้ทำงานครอบคลุมครับ
Agent, we can use this facility to reestablish our connection to the division satellite network.
จากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจากภารกิจก่อนๆนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า ISAC เนี่ยทำงาน full 100% แล้วนะครับผม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยภารกิจก่อนหน้าที่เราไปนะครับเราเปิดระบบ node ISAC เนี่ยเป็นแค่ sub node กับเป็นแค่ISAC ในพื้นที่ของ DC นะครับ แต่ว่าภารกิจที่เรากำลังจะไปเนี่ยสถานที่ Administrator HQ เนี่ย จะเป็นการเชื่อม ISAC เข้ากับ Satellite หรือว่าดาวเทียมครับเพื่อทำให้ ISAC เนี่ยกลับมาทำงานครอบคลุมทั้งสหรัฐอเมริกานะครับผม ซึ่งหลังจากภารกิจนี้เนี่ย agent ทั่วประเทศนะครับจะใช้ ISAC ได้เต็ม 100% ครับผม
If we want to get Isaac back online across the country, we need to reconnect the local system to the satellite network. We should be able to do that at the NOAA headquarters building.
Get to the control room. I can walk you through the process from there.
ภารกิจของเราในตอนนี้นะครับผมก็คือการเข้ามาเนี่ยจัดระเบียบและใช้งานอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับดาวเทียมครับเพื่อนำ ISAC เนี่ยกลับมาทำงานให้ได้ full 100% อีกครั้งนะครับ แต่อาคารนี้เนี่ยก็ถูกยึดโดยกลุ่ม True Sun นะครับผมยังไม่แน่ใจว่า True Sun เนี่ยมาใช้อาคารนี้เนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับผม
The control room is at the top of the atrium.
Hostile radio intercepted.
จะตกใจอะไรขนาดนั้น agent มาแค่คนเดียวเอง ระหว่างทางที่ไต่อาคารขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกลุ่มทูซันเนี่ยมากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผมเยอะมากๆและอาวุธครบมือตามสูตรแบบทหารนะ
Control terminal offline.
With the main terminal down, we're gonna have to walk through a bunch of extra steps. See if you can find a working computer. We're gonna have to manually establish a connection. We need a good antenna and a better radio. This place has both. Get out there and align the satellite dishes. There should be a console at the base of each dish.
ในที่สุดก็เจอจานดาวเทียมแล้วนะครับผมมีอยู่3จุดครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องหมุนมุมหมุนองศาให้มันตรงครับเพื่อทำให้มันใช้งานได้อีกครั้งครับผม โดยจะมีเคลโซเนี่ยที่คอยให้ข้อมูลช่วยเหลือเราแล้วก็ไอแซคครับ
I've sent the coordinates for the dishes through Isaac. It shouldn't take too long to align them. You're still gonna have to adjust each dish, but this will speed up the process.
แล้วระหว่างนั้นเนี่ย True Sun เนี่ยก็คอยมาขัดขวางเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ยอมให้เราทำงานให้มันแบบ สบายๆอ่ะ ดูดิ นั่นน่ะ ซ้ายบนจอในตรง minimap อ่ะจะเป็นการจับสัญญาณวิทยุของ ISAC ครับผม คอยแจ้งเตือนเราตลอดครับว่ามีกลุ่ม True Sun เนี่ยหรือว่ามีใครเนี่ยเข้าใกล้เราครับ
Satellites aligned and clear for transmission. Signal is insufficient.
So far, so good. Now we just gotta find a transmitter to boost the signal.
ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราปรับจานดาวเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณดาวเทียมเนี่ยยังแรงไม่พอนะครับผม เราจะต้องหาตัวช่วยต่อไปครับ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปดูว่ามีตัวช่วยอะไรเนี่ยที่จะทำให้สัญญาณมันแรงขึ้นได้นะครับ
Before the government evacuated the complex, a UHF radio was housed here for testing purposes. It should be somewhere on the lower levels.
จากข้อมูลที่ผมไปหาเพิ่มเติมมานะครับ วิทยุสื่อสาร UHF เนี่ยคืออุปกรณ์สื่อสารที่ใช้คลื่นความถี่สูงพิเศษครับผม Ultra High Frequency นะครับ ซึ่งจะอยู่ในช่วง 300ถึง3,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นคลื่นที่มีความยาวสั้น แต่ว่าสามารถทะลุทะลวงผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีนะครับผม เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่อาคารหรือในเมืองนะครับ แต่ว่าจะมีระยะส่งสัญญาณในพื้นที่โล่งเนี่ยสั้นกว่าคลื่นVHF นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมครับผม ซึ่งไอ้วิทยุสื่อสาร UHF เนี่ยก็คือเราจะเอามาเพิ่มสัญญาณให้กับจานดาวเทียมเนี่ย เพื่อใช้งานในภารกิจนี้ครับ
Ultra high frequency relay payload detected.
Bingo. That comms module has the transmitter we need to finalize communications with the satellites. Agent, activate the crane sequence, and we're in business. That's it. We should be able to extract the radio once it's docked.
วิทยุสื่อสาร UHF เนี่ยคือน่าจะอยู่ในสิ่งของสิ่งนี้นะครับผม เราก็เลยเปิดเครนขึ้นมาแล้วก็นำมันออกมาครับ แต่ระหว่างนั้นเนี่ย True Sun มันก็ยังบุกมาเรื่อยๆครับผม แล้วเราก็ต้องทำการนะครับ เคลื่อนย้ายโมดูลตัวนี้เนี่ยให้ไปถึงปลายทางให้ได้ครับผม เพื่อไปนำวิทยุเร่งคลื่นสัญญาณเนี่ยออกมาใช้งานครับ สุดท้ายก็เข้าไปแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องตามไปครับผม แล้วก็ตามสูตรครับ เปิดเข้ามาห้องหลักห้องสุดท้ายเนี่ย โอ้โห True Sun บานแล้วก็จรวดใช่ไหมนั่นน่ะ วีแหวะโอ้มองไม่ทัน มองทันแหละแต่หลบไม่ทัน แล้วก็ระหว่างที่เราเนี่ยรอให้โมดูลนะครับเคลื่อนที่มาจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยเพื่อเอาวิทยุออกมาใช้นะครับ ก็ต้องเคลียร์ True Sun ไปเรื่อยๆครับผม หลังจากที่เคลียร์ True Sun จนหมดแล้วเนี่ย เราไปดูครับว่าคลื่นวิทยุUHF เนี่ยหน้าตาเป็นไงครับผม
All right, this will extract the transmitter from the module and connect it to the rest of the facility. Then we can link up with the division satellites.
และแล้วนะครับเราก็ได้วิทยุส่ง UHF เนี่ยเพื่อมาลิงก์กับดาวเทียมของ Division แล้วครับผมทำให้คลื่นสัญญาณเนี่ย ทำงานได้อย่างเต็ม 100% แต่ว่า มีคนตัดไฟซะก่อน
Agent, are you all right? Sounds like you've got company.
แหมพี่ก็เปิดตัวซะอลังการเกินทูซัน ก็เจอบอลนะครับผม Master Sergeant Steve Junior Quilos นะครับ มาพร้อมกับชุดเกราะหนักแล้วก็ปืนยิงลูกระเบิด โกงเกิน เออ ฟักฟักอะฟักฟักโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลุมโดนลุมไหนมาจัดจัดเออแตกซะ โอ้โอ้เดี๋ยวลูกน้องเยอะเกิน แล้วนะครับก็จัดการบอสของแมปนี้ได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ครับว่า เนื้อเรื่องเนี่ยจะเดินไปทางไหนต่อครับ
Satellite network is back online. I'll send a team to secure the transmitter for safekeeping. Good work, Agent.
และแล้วนะครับดาวเทียมของ Division เนี่ยก็กลับมาทำงานอย่างเต็มระบบอีกครั้งนะครับผมโดยมีเครื่อง ตัวช่วยส่งสัญญาณเนี่ยที่ให้สัญญาณมาแรงขึ้นนะครับวิทยุ UHF เนี่ย มาช่วยนะครับ แล้วเดี๋ยวแมนนี่เนี่ยจะส่งทีมงานนะครับมากู้วิทยุตัวนี้เนี่ยกลับไปที่ White House นะครับ ภารกิจนี้เราก็ประสบความสำเร็จด้วยดีครับผม
We've made some incredible improvements lately. White House hasn't felt this secure since the lockdown. The basement has been converted into a workshop, fully equipped with drills, saws, and metalworking tools. The mechanics and crafters are using the tools to construct new gear. Recovered munitions, parts, and tools are available to equip the agents with better gear and weapons. We'll need to recruit some staff to organize the growing armory. The Shade Network is almost fully operational. I'm hopeful we can reconnect to the national network. The White House is starting to feel like a beacon of hope, instead of a reminder of how far we've fallen.
หลังจากจบภารกิจนี้นะครับผม White House ที่เป็นฐานปฏิบัติการของเราเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ quarter ต่างๆส่วนต่างๆเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานที่ยากขึ้นนะครับผม เพื่อฟื้นฟูประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้กลับมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือประชาชนใน DC ก่อนนะครับผมเป็นจุดหลักของเราครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปติดต่อกับเฮนรี่เฮเยสนะครับผมที่Settlement Campus นะครับว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไง พื้นที่ต่อไปครับเราจะไปเคลียร์พื้นที่ของ campus ชุมชน campus เนี่ยหรือว่า settlement campus นะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับผมจากตอนแรกที่เนี่ยแล้วแบบละเกะละกะอยู่กันลำบากมากครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มีการจัดสรรปันส่วนแบ่งโซนมีอุปกรณ์มีคนแล้วก็มีสิ่งของอำนวยความสะดวกเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆครับผม เหมาะสำหรับการดำรงชีวิตของผู้คนนะครับ เริ่มจะมีการปลูกผักแล้วครับ แล้วก็มีการก่อเริ่มสร้างปัจจัยพื้นฐานในการมีชีวิตรอดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮนรี่เฮเยนนะครับ ว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีแผนงานอะไรต่อไปกันในอนาคตครับผม
We're barely hanging on. It's hard to motivate people to fight for their lives when their lives aren't worth fighting for. Good to meet you. Henry Hayes.
Look, I sympathize, Henry. But we have our own problems, and they are big problems.
Maybe we can help. I know you need people.
You keep telling me you can't spare anyone.
Not right now, but if you guys can take some pressure off of us.
We're already doing what we can.
Are you? Because outside those walls, it's perdition. We let our guard down just for a second and it's over. All of this. Whatever you're doing out there, we're not feeling it in here.
Well, Sheriff, I hope you're ready for some extra work.
ก็สรุปนะครับผมเราที่เป็นเจ้าหน้าที่ดิวิชั่นเนี่ยเรามีงานใหญ่รออยู่แล้วครับในการกู้คืนอเมริกากู้คืนศรัทธาของผู้คนกลับมานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องการกำลังคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมาช่วยในงานอื่นที่เราลงมือทำไม่ได้นะครับ ส่วนเฮนรี่เฮเยสเนี่ยเขาก็มองในมุมมองของประชาชนทั่วไปที่พยายามเอาตัวรอดในแต่ละวันครับแค่นี้ก็ยุ่งยากจะตายอยู่แล้วครับผม สุดท้ายมันก็เหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหละครับ เขาก็ต้องการให้เราเนี่ยสร้างความปลอดภัยให้เขาครับส่วนเขาเนี่ยเมื่อเขาปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาจะมีผู้คนมีกำลังคนที่จะมาช่วยเหลืองานจุกจิกของเรานะครับผมให้เราเนี่ยทำงานใหญ่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
Agent, we've received a distress call from a community near the Treasury Department. They're getting harassed by outcasts. They need help. You can do something, can't you?
สุดท้ายนี้นะครับผมมันก็คือ side quest หรือว่าภารกิจรองนะครับให้เราเนี่ยไปคอยช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนของชุมชน
Help.
Settlement Campus นี้นะครับ
You can do something, can't you?
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือตัวประกันเรื่องการคุ้มครองความปลอดภัยหรือว่ากำจัดภัยคุกคามนะครับเพื่อทำให้ Settlement นี้เนี่ยอยู่ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกำลังคนจุกจิกมากพอเนี่ยที่จะมาช่วยงานของเจ้าหน้าที่ดิวิชั่นครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือว่ามานั่งพูดคุยเนื้อเรื่องส่วนที่ผมตกขาดไปได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ